เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีครับ ครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะครับผม โอ้ยพี่มันเก่งเหรอพี่ออมเล็ตแต่งชุดอะไรเนี่ยชุดพละหรือเปล่าเนี่ยเท่มากเลยนะครับผม วันนี้อาโอมารับเด็กๆนะแล้วก็อาโอจะพาเด็กๆไปซื้อของเล่น หรือขนมดี
ทำเล่น
ของเล่นเหรออยากได้ของเล่นเหรอโอเคนะเดี๋ยวพาไปร้านประจำร้านเดิมก็ไปเลือกกันได้แต่ว่ามีงบจำกัดนะโอเคไหม ไปเลย สวัสดีครับผมแล้วเราก็มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยนั่นอะไรอ่ะน้องเฌอเบ็ทได้อะไรอ่ะ
ออมเดี๋ยวจะเอาสลามอันนี้
มันคือสไลม์เหรออันละเท่าไหร่6 บาทเหรอครับ
อันละ 6 บาทหนูมี 10 บาท
มันเป็นรูปอะไรไหนครับเดี๋ยวรีวิวให้เราดูสิ
มันมีรูปแมวมีรูปหมู
รูปแมวเหรอ
เอ้ย
หมีหรือเปล่า
มีรูปหมีแล้วหนูเอาหมีแพนด้า
อ๋อ โอเค
มีหนูด้วย
ข้างบนเป็นหนูด้วยเหรอ
ใช่
เป็นสไลม์เหรอคะหนูชอบอันไหนหนูชอบหมีเหรอ
ใช่
หนูชอบหมีอ่ะหยิบมาคนละอันใครอยากได้ไหนหยิบเลย หนูมีเงินเท่าไหร่กันเนี่ย ฮะหยิบเงินหยิบของเล่นมีเงินหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีแล้วหยิบกันได้ไง
ง่ายเอาก็ซื้อให้ง่าย
อาโออีกแล้วเหรอโอเค โอเคได้อาโอก็อาโอ โอ้
ไม่เอาเล็บเดี๋ยวมันจ้า
อะไรอ่ะ มีเล็บเหรอเล็บไม่เอานะยังเด็กอยู่เล่นไม่เป็นหรอก
จะไปซื้อไป2 รอบแล้วพังตลอด
ฟังตลอดเลยใช่ไหมพี่ออมเล็ตก็ฟ้องนะครับผมว่า น้องซื้อไปแต่เล่นไม่เป็นนะครับ
อันนี้ก็สลาม
อุ้ยต่างๆอะไรติดที่มืออ่ะโอขอดูหน่อยสิ โอ้โหสวยมากเลยนะครับผมนี่คืออะไรเนี่ย
เพื่อนให้
กระต่ายเหรอหรืออะไรแรคคูนหรือเปล่าเพื่อนให้เหรอคะ โอ้โห ของเฌอเบ็ทนะครับวงเวียนอยู่แถวนี้นะครับ
ใช่ไปอยากได้สลามอีกอ่ะ
สลามว่าอยากได้ก็เอาเอาคนละอันเลยจะได้ไม่ทะเลาะกัน
เอาอันนี้อีก
พี่ออมเล็ตไม่สนใจครับดึงแล้วครับน้องบอกไม่เอาแต่พี่ดึงก่อนนะครับโอ้โหดึงมาเรียบร้อย พี่เอาน้องก็ต้องเอาตามนะครับเป็นสัจธรรม
ถ้าไปเอาสีชมพูไหมเอ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่สีชมพู
เด็กๆดึงเลยคนละนะห้ามทะเลาะกันใครเอาชอบสีไหนก็ดึงสีนั้น
Okay.
ดึงได้หรือเปล่าโอ้ยเก่งมากเลย แม่ดึงมาแล้วหนูดึงมาแล้วไงหนูมีแล้ว
แม่พี่แม่ไม่ชอบ
หนูก็สองอันในมือหนูเนี่ยหนูงงอะไรอ่ะ นี่ไงหนูก็สองอันพี่เด็กก็สองอันหนูจะเอาอะไรเพิ่มกัน
ยังไม่มีอยู่
น้องเข้าใจผิดนะครับคิดว่าพี่ดึงเพิ่มน้องก็เลยจะดึงตามนะครับ
เอาเหมือนเราไหมอะตัง จะได้ไปเล่นกับโฟไงไม่มีอยู่ มายังไม่มีอยู่โฟมนี่ไงรถเนี่ย
นี่ครับน้องเขาก็จะต้องทำให้เหมือนพี่ทุกอย่างนะครับ
อ่ะใส่ถุงนะ
เด็กๆใส่ถุงเร็วใส่ถุงใส่รวมกันไปเลยนะครับ
โอ้แมลงสาบ
แมลงสาบแล้วไปเอาขนมบ้างไหม เอาขนมบ้างไหม เอาแต่ของเล่นเหรอวันนี้
เอา
ไหนพี่ออมเล็ตอาโอขอดู
อย่าเอาจิ๊บอะ
ฟันก่อนขอดูฟันก่อนอ๋อพี่ออมเล็ตไปทำฟันนะครับแต่ว่ากินขนมบ่อยนะครับฟันเลยผุ
ไปเดี๋ยวอยากเอาอ่ะ
อันนี้อะไร15 บาทเลยมันเป็นกิฟต์เหรอแต่เอาก็มันมี2 อันน่ะก็คือซื้อแค่อันเดียวพอแต่แบ่งน้องคนละอันได้ไหม
ได้เลย
งั้นอย่าเพิ่งดึงนะให้น้องมาช่วยตัดสินใจว่าจะเอาลายไหน
เจะไปท้าจะไปดูก่อนจะเอาอันไหนเนี่ยเอาที่จะให้อ่ะเอาอันนี้เหรออันนี้
ให้เลือกกันนะมันจะมีกระดิ่งกับหมี
เอาหมีไหม
กระดิ่งหรือหมีน้องชอบอันไหน
เอาอันนี้ไหมกระดิ่งมีเสียงด้วยเอาไหม
แต่ก็หมีก็น่ารักกระดิ่งก็น่าชอบเอาไหน
เอา หมี เอากระดิ่งดีกว่าเฌอเบ็ทมันมีเสียงกระดิ่ง
ตังๆเอาไหนตัง
เอากิ๊บ
หรืออันเดียวนะครับตังๆก็เลยต้องเอาอีกอันหนึ่งหรือเปล่า <laughs> พอแล้วนะหลายตังค์แล้วหมดตังค์แล้ว โอ้มีตังค์แล้วนะเท่าไหร่ถามคุณป้าที่เท่าไหร่คะน้องเฌอเบ็ท น้องเฌอเบ็ทถามให้หน่อยเร็ว
39 39 10 6 15
เท่าไหร่ ไม่ใช่หนูต้องถามว่าเท่าไหร่คะ
ใช่เลยค่ะ
39 บาทเรามีเงินเท่าไหร่เนี่ยโอมีเงินเท่าไหร่
20 บาท
20 บาทแล้วจะพอได้ไงแล้ว ไปจ่ายเลยแล้วก็ตังทอนมาให้อาโอด้วยนะ โอเคเนี่ยแต่ตังทอนเท่าไหร่ครับออมเล็ต
11 บาท
11 บาทนะโอเคบายเรากลับไปที่บ้านกันนะ หรือใครจะกินขนมไหมเอาให้คนละ5 บาท กินไหมคะ
ค่ะ
เอาขนมไหม5 บาทนะได้คนละ5 บาทไม่เอาลูกอมนะออมเล็ต
เอา 20 บาท
เพราะว่าฟันหลอแล้วไม่เหลือฟันแล้วต่อไปนี้ ออมเล็ตจะเหลือแต่เหงือกนะเอาไว้เคี้ยวข้าว
เยี่ยม วันนี้
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ออมเล็ตฟันผุออมเล็ตห้ามกินอะไรที่เป็นน้ำตาลเลยเอาขนมแบบขนมซองๆอย่างเงี้ยขนมซองๆได้ลูกอมไม่ได้
Okay.
โอ้ยพี่ออมเล็ตทำหกนะครับเก็บให้เขาเลยด่วนๆเลย น้องเฌอเบ็ทอยากกินอะไรครับ เยลลี่ไหมเจเล่อะเจเล่
ออมเล็ตจะเอาอันนี้
อันนี้เหรออันนี้เป็น gummy โอเค gummy ได้อันนี้เท่าไหร่ถามสิ
อันนี้กี่บาทคะ
5 บาทโอเคน้องเฌอเบ็ทเอา2 อันเลย
จะเอาเจลลี่
เอาให้2 อัน
เย้ดีใจเลย
โอเคเอาใส่ถุงเลย
เย้ ไปก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เอาวันนี้ใครซื้อขนมให้เนี่ย
โอ้
โอ้เหม็นมากอดอาโอสักคนเลยเดินหนีอาโอหมดแล้วเนี่ย อ้าวไหนเด็กๆวันนี้ได้อะไรมาบ้างไหนรีวิวให้อาโอดูบ้างสิ
Okay.
อันนี้คือสไลม์ค่ะ
เป็นสไลม์
ลายสีฟ้าของออมเล็ต
ของออมเล็ตเลือกเป็นสีฟ้านี่สไลม์ของน้องเฌอเบ็ทนะครับ
อันนี้ก็คือ
โอเค แล้วก็เป็นกัมมี่ขนมของน้องออมเล็ตนะครับแล้วของน้องเฌอเบ็ทได้ขนมอะไรล่ะ
ปิโป้กัมมี่ อันนี้คือกิ๊บ
กิฟอ๋อกิฟมี2อันแบ่งกันคนละอันนะ น้องเฌอเบ็ทได้ขนมอะไรมากินคะ
ใจขนมเดดี้ค่ะ
เยลลี่นี่เหรอไหนเอาสิ
เจจะชยาม
มีสไลม์ด้วยเหรอ
จะชยาม
สไลม์ด้วยเหรอโอ้2อันเลยใช่ไหม โอเคสติ๊กเอาเก็บใส่ถุงเร็วแล้วเดี๋ยวเอาจะพากลับบ้านแล้วนะ
จะค่อยไปกินที่บ้าน
ใช่ขนมเข้าไปกินกันที่บ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
อาโอแล้วก็เด็กๆต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย ไปค่ะ
จุ๊บด้วย
ยู